นักเรียนชั้นม สี่ทับสองใช่ไหมคะ ค่ะครูนะคะ ชื่อนางสาวศุภรัตน์ แก้วมีศรีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะปิดเทอมใครได้ไปเที่ยวไหนบ้างคะ
ไม่อะค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยก็จะมาสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ในหัวข้อ Visual Basic นักเรียนคนไหนรู้จักในหัวข้อ Visual Basic บ้างคะ เคยได้ยินไหม
ไม่ เคยได้ยินแต่ไม่รู้จักค่ะ
เคยได้ยินแต่ไม่ได้รู้จักนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูก็จะมาสอนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักโปรแกรม Visual Basic กันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราจะมาเรียนในเนื้อหากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูก็จะมีเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น โดยเกมนี้นะคะมีชื่อว่า แกะหนูเบาๆนะ ค่ะเกมนี้นะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยก็จะมีหัวกระหล่ำปีให้นักเรียนนะคะ ส่งต่อๆกันไปให้เพื่อน
กระดาษค่ะครูอันนั้น
สมมุติค่ะหนูมีจินตนาการใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ค่ะ สมมติว่าเป็นหัวกระหล่ำปีนะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยก็จะให้หนูเนี่ยส่งต่อๆกันไป ถ้าเพลงอยู่ที่ใครให้หนูเนี่ยแกะหัวกระหล่ำปีออกมา
เพื่อนรับปากกา
แล้วในหัวกระหล่ำปีเนี่ยจะมีคำถามอยู่ พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ
ไหนเพลงอะคะครู
สักครู่ค่ะ ถือไว้ก่อนนะคะ
เพื่อนรับปากกาหนูค่ะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะก่อนให้ค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้นะคะ
พร้อม
เดี๋ยวเพลงอยู่ที่ใครเนี่ยก็ให้หนูแกะคำถามแล้วก็อ่านเลยค่ะ
อยู่ที่ใคร
เราอยู่ที่ใครได้ โยนเลยได้ไหมอ่ะกู
โยนไม่ได้ค่ะ
เต้นได้ใช่ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวฟังจากเสียงเพลง เอาเอาได้เลยค่ะ
เจ๊แล้ว
อยู่ที่ อยู่ที่ลูกค่ะลูกอ่ะ
ค่ะครู แกะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยืนอ่านให้ครูฟังลูกเอาขวดนี้เอาขวดนี้ก็ได้
มาโอเคค่ะ อ่านเลยอ๋อเดี๋ยวหนูอ่านให้นะคะ
ค่ะครูอ่านให้ค่ะ
โอเคค่ะ ในคอมพิวเตอร์ ในความคิดของหนูเนี่ย คอมพิวเตอร์คืออะไรคะ
คอมพิวเตอร์เหมือน คอมพิวเตอร์เหมือนเอ่อ เครื่องอำนวยความสะดวก
เครื่องอำนวยความสะดวก
ชิ้นหนึ่ง
โอเค
ค่ะ
แค่นี้นะคะ
ค่ะเอาสั้นๆ
ตบมือให้เพื่อนค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาจากคำถามที่สองกันดีกว่าค่ะ ส่งต่อเลยค่ะ
สามคนนี่แหละ
โอเคเอ่อเดี๋ยวครูอ่านคำถามให้นะคะ โอเค ในคอมพิวเตอร์ของหนูมีโปรแกรมกี่โปรแกรม ให้ยกมาสามโปรแกรมค่ะ มีอะไรบ้าง
Microsoft Word
Microsoft
PowerPoint Excel ค่ะ
สามอย่าง โอเคค่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ ค่ะ ตื่นตัวกันพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมารู้จักกับโปรแกรม Visual Basic ค่ะ Visual Basic นะคะ เป็นเครื่องมือในการสร้างแอปพลิเคชัน นักเรียนรู้จักแอปพลิเคชันไหมคะ รู้จักไหมคะ
แอปแอป
แอปพลิเคชัน
คุ้นๆค่ะ
นะคะ แอปพลิเคชันเนี่ยทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการของ Windows ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะก็จะได้ก็จะมีรูปแบบในการติดต่อกับผู้ใช้งานนะคะ เป็นกราฟิกอะค่ะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
เหมือนไลน์เหมือนไลน์แบบนั้นแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ เหมือนแอปพลิเคชันก็คือ ไลน์พวกนี้ค่ะ กราฟิกก็คือการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันค่ะ เรียนดูนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างชิ้นงานกับ Visual Basic นะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้นักเรียนดูนะคะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอที่ครูให้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละห้าคนนะคะ เพื่อจะสร้างชิ้นงานกัน เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยครูชี้แจงอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอกันก่อนค่ะ
แค่นี้วิดีโอเลย
เราเลือกใช้ Standard เราเลือกตรง เซตลงมา สามารถ เอาค้างไว้ค้างไว้ก็ได้ สามารถ
ยังไม่ได้เลย
ค่ะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะจำต้นคาบที่อาจารย์บอกได้ไหมคะว่าเมื่อดูดูวิดีโอเสร็จเนี่ยครูก็จะให้แบ่งกลุ่ม ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มกันเลยนะคะ กลุ่มละห้าคนเพื่อทำใบงาน เดี๋ยวครูจะมีใบงานแจกนะคะ ในใบงานนะคะก็จะเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Visual Basic ที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไป ค่ะ และเดี๋ยวนอกจากใบงานนะคะ นอกจากใบงานนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมีใบความรู้มาแจกนะคะ เดี๋ยว หัวหน้ากลุ่มห้าคนมารับใบงานแล้วก็ใบความรู้มาแจกเพื่อนๆได้เลยค่ะ แจกเพื่อนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูให้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้หัวหน้ากลุ่มรวบรวมมาส่งงานที่คุณครูนะคะ โอเค สิบห้า นาทีทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทันค่ะ
โอเคค่ะ ไหนเสร็จแล้วหัวหน้ากลุ่มเอามาส่งที่อาจารย์เลยนะคะ
ส่งเลยส่งเลยจะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเคเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวใบงานนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะไปตรวจที่ห้องแล้วก็เดี๋ยวให้หัวหน้าของแต่ละกลุ่มเนี่ยไปรับที่ในที่ในห้องนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะคะ มาออกมานำเสนอว่า จากการที่เราได้เรียน Visual Basic ไปนักเรียนได้อะไรบ้าง
ไปเลยแนนแนนแนนทำแนนรู้เรื่องไปเลย
ออกมาเลยค่ะ
ไปงานนี้มันจิตลายก่อนไหมอ่ะ
แนนรู้เรื่องเลยเดินออกไปเลย ก็ตกตอนขึ้นเลย
ค่ะออกมาเลยค่ะ
ค่ะ ก็ได้รู้เกี่ยวกับการสร้างชิ้นงานจาก Visual Basic นะคะ แล้วก็รู้จักเครื่องมือการใช้งานเกี่ยวกับ Visual Basic ค่ะ แล้วก็รู้จักโปรแกรม Visual Basic มากขึ้นค่ะ
โอเคตบมือค่ะ ค่ะ จากที่เพื่อนบอกไปนะคะ ก็นักเรียนเนี่ยได้รู้จักเครื่องมือ Visual Basic หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาเจอกันคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ